สวัสดีอาจารย์ยศพัฒน์แล้วก็สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ปู่ฤาษีด้วยนะครับ
จ้าสวัสดีค่
ครับ
สามท่านจ้าสวัสดีครับผมอ่ะ
ะ
วันนี้เรา ดีใจนะครับที่ได้เจอบิ๊กเฒ่าที่เคยอุ้มหลวงปู่สวงนะครับตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขาร
ครับ ใช่ครับ
เล่าความรู้สึกความเป็นไปเป็นมาให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ก็เมื่อก่อนอาจจะยังไม่รู้จักหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินหรือว่าเล่นดินนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ชื่อเสียงหลวงปู่สวงนี่ก็ดังทั่วประเทศแล้วก็ดังทั่วโลกด้วยนะครับหลวงปู่สวงนะ นะครับ อ่าคือประมาณปี สองกว่าประมาณปีสองสองสองสามประมาณนี้นะครับบิ๊กเฒ่าก็ได้มาอยู่ศรีสะเกษ ก็ได้เห็นหลวงปู่สวงนี่นะครับ อ่า เดินไปเดินมาแถวขุขันบ้างแถวชายแดนบ้างนะครับแถวละลมบ้านจะบกแถวเนี้ยนะครับแถวบัวเชษนะครับ ก็สมัยนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวบิ๊กเฒ่าขออนุญาตหลวงปู่ก่อนนะครับขอกราบขมาลาโทษท่านก่อนนะครับ
ค่ะ
คือหลายคนเขาก็บอกว่าเออเป็นพระผีบ้า นะครับ พระสติไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับอ่าบิ๊กเฒ่าก็ขับรถไปนู่นมานี่ก็เห็นท่านเวลาเดินอยู่กลางถนนเห็นบ่อยเลยนะครับ จนกระทั่งได้มีโอกาสตามหาท่านไป กราบท่านที่แถวบ้านละลม
อืม
บ้านจะบกนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าก็ได้สัมผัสกับท่านนู่นนี่นั่นก่อน ตอนนั้นก็ไปมาหาสู่ท่านตลอดนะครับแล้วก็ได้นำว่าวไปให้ท่านเขียนลายมือใส่ อ่ารู้สึกว่าท่านจะเขียนเป็น เจ๊กดีนะครับมีมีมีคนอ่านออกว่าเจ๊กดีแล้วก็ปีเขียนว่าสองห้าห้าสี่ บิ๊กเท่าจะรวยนะครับอ่าปีสองห้าห้าสี่ท่านเขียนใส่ว่าวให้ผมเลยบิ๊กเท่าจะรวยนะครับ
อ๋อ
ก็พอดีทีนี้มา ปีสี่สิบนะครับทำมาค้าขายตอนนั้นบิ๊กเท่าก่อนก่อนปีสี่สิบนะครับอ่าช่วง ปีสามห้าถึง สี่สิบเนี่ยค้าขายดีมากนะครับบิ๊กเท่าตอนนั้นค้าขายเนี่ยนะครับทำเกี่ยวกับพวกประดับยนต์นะครับพวกแอร์รถยนต์ติดฟิล์มกรองแสงหลังคาไฟเบอร์อ่ากระบะพวกนี้นะครับตกแต่งรถทุกอย่างนะครับอ่าบิ๊กเท่าเปิดเป็นร้านประดับยนต์ที่ศรีเกษเนี่ยเป็นเจ้าแรกแล้วก็เป็นเจ้ายึดที่ใหญ่ที่สุดในศรีเกษนะครับ
อืม
จากขายของช่วงนั้นนะครับ วันหนึ่งนี่แสนกว่าบาทตื่นขึ้นมานี่ได้แน่นอนวันหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับสมัยนั้นรถปิกอัพนะครับรถปิกอัพเนี่ย รถเก๋งบางรุ่นเนี่ยไม่มีแอร์ติดมานะครับแอร์เนี่ยไม่มีติดมาแล้วก็เครื่องเสียงก็ไม่มีมานะครับอ่าทั้งแอร์ทั้งเครื่องเสียงเนี่ยมาที่ร้านบิ๊กเท่าทั้งหมดเลยนะครับแถวละแวกศรีเกษนะครับอ่าวันหนึ่งนี่ ขายได้แสนกว่าบาท ทุกวันจนกระทั่งปี สี่สิบ นะครับช่วงนั้นขายของดีๆบิ๊กเฒ่าก็ตามหาหลวงปู่สวงตามหาท่านแถวชายแดนไปมาหาสู่กันนะครับก็ช่วงไปหาท่านนะครับก็ได้มีโอกาสถวายข้าวท่านนะครับ
อืม
อ่าไปเจอกลางกระท่อมรู้สึกจะบ้าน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 ลุนนะครับ อ่าก็ได้ถวายข้าวท่านแล้วก็ถวายเงินนะครับ ก็เงินท่านก็รับไว้ อ่าบางทีก็เอาเศษสตังค์ เป็นเหรียญเก็บไว้บางทีก็แบงค์สิบแบงค์เล็กๆน้อยๆแบงค์ร้อยนะครับบิ๊กเฒ่าถวายเนี่ยท่านจะโยนทิ้งนะครับพวกแบงค์ใหญ่ๆท่านไม่เก็บเก็บแต่เหรียญเป็นเศษนะครับแล้วก็ถวายข้าวท่านนี่นะครับอ่าถวายข้าวท่านนี่คือท่านฉันข้าวสำหรับปู่สวงนี่ครับ ท่านไม่เลือกเวลาที่จะฉันข้าวหรือเวลาไหนก็แล้วแต่ท่านจะฉันนะครับถวายเสร็จก็บิ๊กเฒ่าใส่จานใส่อะไรให้เรียบร้อยนะ อ่าทีนี้ปู่สวงก็จับจานเนี่ยเทใส่กับพื้นนะครับ
อืม
เทใส่กับพื้นแล้วก็ปู่สวงใช้มือ เขาเรียกอะไรกำข้าวหรือขยุมข้าวนะ
ค่ะแล้วก็เอามาฉัน
กำ แล้วก็หยิบใส่ปากกินเคี้ยวเฉยแบบนี้นะครับแล้วที่เหลือกับข้าวเนี่ยใส่ถุงใส่อะไรท่านจะจับโยน
อืม
โดนใครก็ช่างไม่ได้สนใจนะครับจับโยนทิ้งทั้งหมดท่านจะไม่เก็บอะไรเลยพรุ่งนี้จะมีฉันไม่ฉันไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็มีอีกเที่ยวหนึ่ง
อืม ค่ะ
อ่าบิ๊กเข้าไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่าชื่อเฮียกวงเดี๋ยวนี้เฮียกวงก็ยังอยู่กับผมนะครับเฮียกวงอ่าเป็นเพื่อนกัน อ่าท่านอยู่รู้สึกจะอยู่สาอยู่อยู่กุฏิละละลมนะครับ อยู่กลางทุ่งนา ท่านใช้เฮียกวงไปตักน้ำให้อาบ นะครับ พอท่านนั่งอยู่กลาง กุฏิของท่านนะครับ ผ้าสบงผ้าอะไรเขาเรียกอะไรถอด ถอดเปลือยกายเลย
อืม
นะครับสำหรับปู่สวงเนี่ยแล้วก็ตักน้ำอาบเฉยไม่ได้สนใจใยดีว่าใครจะมองหรือไม่มองอะไรแล้วแต่
ค่ะ
แก้เปลือยเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เฮียกวงตัก อาบน้ำตักมาหลายครั้งนะครับคนนั้นก็รู้สึกท่านบอกหวย แต่พวกเราก็ไม่ได้ซื้อกันหรอกนะครับก็ออกตามนั้นนะครับ ต่อมาปีทีนี้ ประมาณปี สามเก้าสี่ศูนย์ อ่าบิ๊กเฒ่าก็เริ่มห่างท่านละ ไม่ได้ไปมาหาสู่ท่านเพราะว่าช่วงนั้น อ่าเขาเรียกว่าต้มยำกุ้งเศรษฐกิจช่วงนั้นต้มยำกุ้ง ไอ เอ็ม เอฟ เข้านะครับ ปีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งมาทีนี้จากบิ๊กเฒ่าขายของวันหนึ่งแสนกว่าบาท เหลือวันหนึ่งห้าหกพันบาท อ่ะเป็นถึงขนาดนั้นเลยจนกระทั่งได้ให้ลูกน้องเขียน ลดเงินเดือนมาอ่ะสมมติว่าคนหนึ่งได้ เก้าพัน อย่างเงี้ยจะลดเหลือเท่าไหร่อยู่กันได้เนี่ยให้เขาเขียนเขียนมาเลยว่าเขาจะต้องการเดือนกี่พันก็จ่ายตามนั้นนะครับช่วงช่วงนั้นเนี่ยเวลาบิ๊กเฒ่าไปนั่งกินข้าวนี่นะครับ ตักข้าวเข้าปากนี่จนกลืนไม่ลง มันติดอยู่ตรงนี้นะครับช่วงนั้นอ่ะคิดถึงลูกคิดถึงเมียคิดถึงลูกน้องว่าจะอยู่กินกันยังไงช่วงนั้น จากวันละแสนกว่าบาทเหลือห้าหกพัน มันไม่คุ้มค่าใช้จ่ายมันไม่พอเลยนะครับ ต่อมาประมาณสี่ สี่หนึ่ง ปู่สวงท่าน ขึ้นรถกระบะก็มี วันมาครั้งแรกรู้สึกจะเป็นคุณน้อยนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิด
อืม
ขับรถพาพาปู่สวงมาปู่สวงบอกบอกคุณน้อยบอก ไปบ้านบิ๊กเท่าเอาจะไปยังไงอ่ะ ปู่สวงก็ชี้ชี้นิ้วมาเรื่อยๆจนมาถึงที่บ้านผมแฮปปี้คาจังหวัดศรีเกษเป็นร้านประดับยนต์ อ่ะท่านก็เข้ามาในบ้านผมนะครับแล้วก็เข้าไปนอนอยู่ใน ห้องติดฟิล์มกรองแสง นะครับแล้วก็พาเดินขึ้นไปข้างบน บอกให้ปู่สวงเข้าไปในห้องพระท่านบอกไม่เข้าไปเพราะว่า อ่าห้องเนี้ยมีตาแก่ๆอยู่เยอะเลยไม่ต้องเข้าไปหรอกแกบอกแบบเนี้ยแล้วก็เลยลงมาข้างล่างแล้วก็มันนอนนอนอยู่ในห้องติดฟิล์มกรองแสง
อืม
นะครับนอนเล่นอยู่นั่นแล้วก็ ช่วงนั้นหลวงปู่พรหมาก็ไปมาหาสู่กันกับบิ๊กเท่าอยู่ตลอดหลวงปู่พรหมาก็เอาพระไปฝากผมทีละสองสามลัง วางอยู่ตรงนั้นผมก็ยังไม่ได้เก็บนะครับปู่สวงมาเพิ่นก็ลูบๆคำๆอยู่กล่องนั้นนะครับแต่ท่านจะได้ปลุกเสกของ วัตถุ ของหลวงปู่พรหมาไหมผมไม่ทราบนะครับตัวเนี้ย
ค่ะ
อ่าแต่อยู่อยู่ในที่ปู่สวงอยู่นั่นแหละตอนอที่นั่นทีนี้พี่สาวผมชื่อเจ๊ต๋อมนะครับ เอาน้ำไปถวายหลวงปู่สวง พอถวายน้ำเสร็จอ่าหลวงปู่สวงบิดแขนพี่สาวผมเจ๊ต๋อมชื่อเจ๊ต๋อมนะบิดจนเจ็บนะท่านบอกนะ
อืม
แล้วก็เจ๊ต๋อมก็งงว่าเอ๊ะหลวงปู่สวงทำไมมาต้องมาบีบ บีบแขนท่าน ก็เลยไปถามคนขับรถเนี่ยอ๋อเขาบอกว่าเจ๊เจ๊ป่วยเป็นอะไรไหม เจ๊ก็บอกว่าป่วยเป็นมะเร็งอ๋อนั่นแหละหลวงปู่รักษาให้ เท่าทุกวันนี้นะครับตอนหลังจากเจ๊ต๋อมให้คีโมมาหลังจากปู่สวงบีบ บิดแขนเจ๊ต๋อมวันนั้นเท่าทุกวันนี้เจ๊ต๋อมไม่ได้กินยาสักเม็ด แล้วก็ไปตรวจอีกหลายครั้งไม่มีเชื้อมะเร็ง เท่าทุกวันนี้เจ๊ต๋อมยังสุขภาพแข็งแรงดีนะครับอ่าหลังจากนั้นมาเจ๊ รักษา มะเร็งให้เจ๊ต๋อมเสร็จก็ท่านเอาข้าวหลามให้บิ๊กเท่ากิน อ่ะให้บิ๊กเท่ากินแล้วก็บอกบิ๊กเท่าว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้น ปู่จะช่วยเดี๋ยวก็ดีขึ้นประมาณนี้ ก็อีกไม่นานปี อ่าอีก อีกไม่อีกไม่นานเท่าไหร่หลวงปู่สวงก็รู้สึกว่ากิจการอะไรของเรา จากการทำเบาะทำอ่าเริ่มเริ่มบิ๊กเท่าเริ่มเอาเบาะเอาอะไรมาทำนะครับ จากมีหนี้สิบกว่าล้านนะครับหนี้ประมาณสิบห้าล้าน แป๊บเดียวนะครับหมด เงินเนี่ยช่วงนั้นจับอะไรเป็นเงินหมดซื้อที่อย่างซื้อที่อ่า แถวเส้นเซ็นทรัล ซื้อก่อนเซ็นทรัลมาสามปีซื้อประมาณล้านกว่าบาท ขายได้ร่วมสิบล้านนะครับไร่หนึ่งแล้วก็ซื้อทางออกมาสีเกตเลยเส้นเซ็นทรัลมาอีกนิดนึงซื้อไร่หนึ่งแสนกว่าบาทขายได้ไร่ไร่ละล้านแบบนี้นะครับเนี่ยคือปฏิหารย์ของหลวงปู่สวงจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่าจากนั้นมาก็บิ๊กเท่าก็ ขายของทำบ่อออกมาขายเย็บออกไปเท่าไหร่ก็ไม่พอส่ง
อืม
ขายดิบขายดีออเดอร์มาออเดอร์มาผลิตของจนจนผลิตไม่ไม่ทันนะครับเรื่องที่ก็ขายผืนไหนก็ได้เป็น เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับอ่าถ้าเฉลี่ยแล้วช่วงนั้นก็ประมาณสักร้อยกว่าล้านไม่กี่ปีนะครับ
อืม โอ้
จากหนี้สินสิบห้าล้านหมดแล้วก็ยังเหลือเงินอีกร้อยกว่าล้านซื้อบ้านกรุงเทพสามหลังซื้อบ้านอ่าอยู่ศรีสะเกษแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางรถเบนซ์สองคันมินิคันหนึ่งคัมรี่อีกแล้วก็รถพวกปิกอัพ นะครับนี่คือปาฏิหาริย์หลวงปู่สวงที่มาช่วย
อืมค่ะ
ช่วยจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมถ้าอยากจะ เอ่อมีปาฏิหาริย์หรือว่าอาจจะอยาก มีอะไรเกี่ยวกับที่เหมือนเหมือนบิ๊กเท่าก็ เชิญกับหลวงปู่สวงได้นะครับแล้วก็อธิษฐานเอาหลายๆคนนะครับไม่เคยเห็นหลวงปู่สวงเลยแต่ฝันฝันเห็นหลวงปู่สวงว่าเออเนี่ยมีตาพระขาวมาเข้าฝันแบบนั้นแบบนี้อ่าต่อมาก็ถูกหวย นะครับ
ค่ะ
อ่าทุกวันนี้ก็หลวงปู่สวงก็เป็นที่ รู้กันทั่วประเทศส่วนมากมากขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากลูกศิษย์หลวงปู่สวงนี่จะ แป๊บเดียวนะครับใครยากจนหรืออะไรขอพรปู่สวงนี่จะมั่งมีกันแทบทุกคนเลย นะครับถ้าใครมีโอกาสก็ไปไหว้สรีระท่านได้นะครับที่ภูสิงห์วัดไฟพัฒนานะครับถ้าอยากจะไหว้องค์หลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ที่ใบตึกเกีย ปทุมธานีนะครับสำหรับวันนี้บิ๊กเท่าก็จะฝากท่านแค่นี้อ้อต่อนิดนึงนะครับที่ทุกคนได้เห็นคลิปบิ๊กเท่าที่ได้อุ้มหลวงปู่สวงนี่คือ ท่านก็มาหลายครั้ง วันนั้น ท่านให้ผมอุ้ม ลงรถแล้วก็อุ้มขึ้นรถถ้าบิ๊กเท่าไม่อุ้มท่านก็ไม่กลับอะไรแบบนี้เออท่านท่านคือคืออยากให้ผมอุ้ม
อืม ค่ะ
บังเอิญวันนั้นมีกล้องมีฟิล์มอยู่อยู่ในกล้องพอดีเลยเลยเลยได้ถ่ายไว้พอดีอ่าบิ๊กเท่าก็อุ้มทีแรกว่าจะนึกว่าจะอุ้มไม่ขึ้นนะเพราะว่าท่านตัวสูงใหญ่
อืม
แต่เบามากครับอุ้มตัวจริงเนี่ยเบามากเลยนะครับ
อืม
อุ้มถ่ายภาพ อ่าไว้หลายภาพแล้วก็ลูกน้องผมก็ได้ถ่ายทุกคนรวมทั้งรูปเจ๊ต๋อมแล้วก็เหรียญเทวดาเทวดาเล่นดินเหรียญที่ว่ามีชื่อเสียงของท่านที่สุดนะครับเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ
อืมรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าเหรียญที่ท่านโด่งดังที่สุดนะเหรียญเล่นดินเนี่ยผมรับกับมือนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อผงอีกหลายองค์แล้วก็เป็น พวกอุยาวพวกนี้นะครับท่านท่านให้ผมทีละกรรมทีละกรรม
อืม
ผมก็แจกไปเรื่อยนะครับก็เหลือเอาไว้ศึกษาอยู่รุ่นละ รุ่นละเหรียญละเหรียญรุ่นละองค์
ค่ะ
นะครับอย่างของบ้านสมบูรณ์นี่ก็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 มีเหลือนะครับบ้านสมบูรณ์อาจารย์ทิน ก็ไปเจอกันบ่อยนะครับกับผมอ่าที่อาจารย์ทินเพิ่นก็ไปขอโชคกับปู่สวงนี่แหละไปเจอกับบิ๊กเท่าบ่อยอ่าช่วงนั้นปู่สวงก็รักษาตัวเองอยู่ขาท่าน
ค่ะ
ขาท่านเป็นเป็นแผลจนลึกนะครับ อ่าบิ๊กเท่าจะพาท่านไปหาหมอไปพยาบาลจะอุ้มท่านขึ้นเนี่ยท่านบอกไม่ไป เดี๋ยวก็หายเอง ต่อมาอีกไม่กี่วันบิ๊กเท่าไปอีก
อืม
ปรากฏว่าแผลนั้นหายเรียบไม่มีอีกเลย
อืม
ไม่รู้ท่านรักษาของท่านยังไงเนี่ยของหลวงปู่สวง
ค่ะ
แล้วก็อีกต่อมาหลังจากบิ๊กเท่าได้อุ้มท่านกลับอ่าวันนั้นท่านก็กลับไป แล้วก็อีกไม่นานท่านก็มาอีกมาหาผมสามสี่ครั้งนะครับ
อืม
มาอีกครั้งหนึ่งก็จอดรถหน้าบ้านอ่าทีนี้ไม่เข้าบ้านละ จอดรถประตูออกมา ผมก็ น้ำไปถวายท่าน ท่านก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ ฉันน้ำเสร็จเรียบร้อยก็เฟี้ยงแก้วใส่หน้าบ้านนั่นแหละ ก็ปรากฏว่าท่านบอกหวยอีกนะครับ
อืม
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งมาถึงหน้าบ้านก็ ไม่ลงอีก แต่ฉี่ใส่หน้าบ้านเลยนะครับหลวงปู่สวง
อืม
อ่าฉี่ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่ได้สนใจใยดีว่าใครจะมองหรืออะไร
ค่ะ
นะครับ ก็นี่คือปาฏิหาริย์ อรหันต์หลวงปู่สวงเลยนะครับ เรื่องนี้อ่าบิ๊กเท่าก็วันนี้จะพูดแค่นี้แล้วก็ให้ อาจารย์สมยศต่อเลยนะครับอ่ามีอะไรอีกนะครับ
ค่ะ
ยศพัฒน์นี่ก็สัมผัสได้สวัสดีครับอาจารย์ยศพัฒน์ครับ
ขอบคุณค่ะจ้ะ